ก่อนอื่นนะครับแฟนเพจท่านใดมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะจะขายนะครับทุกรุ่นทุกพิมพ์นะครับส่งรูปให้ดูตาม ไอ ดี ไลน์ด้านล่างนี้ครับให้พิมพ์ at sign ก่อนนะครับอ่าวันนี้มาแนะนำพระสมเด็จคะแนนนะครับพิมพ์ตื้นนะครับ ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับ ข้อมูลง่ายๆเลยพิมพ์ตื้นเนี่ย สร้างแค่เนื้อเดียวคือเนื้อเกสรแต่จะมีสองลักษณะก็แค่เกสรไม่แช่น้ำมนต์อันนี้ไม่แช่น้ำมนต์อันนี้แช่น้ำมนต์นะครับแค่นั้นเองและหลังเนี่ยจะมีลักษณะสองแบบก็คือหลังชัดกับไม่ชัดแล้วกันเอาง่ายๆหรือบางคนจะเรียกว่าหลังสามแถวสามแถวก็คือสามแถวนี้จะชัดทั้งสามแถวหรือหรือ อันนี้สองแถวคือชัดแค่สองแถวอ่าแถวที่สามไม่ชัดแต่จริงๆแล้วคือพิมพ์เดียวกันนะครับโดย พูดง่ายๆคือถ้าสามแถวเนี่ยหลังจะชัดหน่อยนะครับถ้าสองแถวเนี่ยหนังสือสองแถวหลังจะไม่ค่อยชัด อ่ามีแช่น้ำมนต์และไม่แช่โดยสร้างเยอะนะครับสร้างแค่สะสร้าง สามหมื่นหนึ่งพัน องค์เลยนะแต่ถือว่าเป็นพระที่นิยมนะเพราะองค์เล็กน่ารักนะครับมาเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูนะครับก็แน่นอนครับว่ามีทั้งแท้พระแท้ก็ต้องดูเนื้อดูพิมพ์นะครับอ่า อย่างนี้นะครับเนื้อออกเข้มๆนะครับอันนี้ไม่แช่น้ำมนต์นะครับ เนื้อก็จะมีอ่อนเข้มมีหลายโซนนะครับ การพิจารณานะครับดูความแท้นะครับดูเนื้อดูพิมพ์นะครับให้ดีเลยนะครับ ถ้ามีคราบแป้งแบบนี้บางๆเนี่ยดูง่ายเลยนะครับอันนี้คือ ตัวหนังสือสองแถวนะครับไม่หลังจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ อ่าก็ต้องระวังนะครับพระเก๊มีนะครับทำพิมพ์ดีทีเดียวนะครับต้องดูเนื้อดูพิมพ์ให้ถูกต้องนะครับอันนี้เป็นแช่น้ำมนต์นะครับแต่สวย นะครับ จะมีแช่อ่อนแช่บางนะครับ อ่านะครับจะชัดเห็นไหมครับสามแถว ยันตีนิสีเงวัตถุจิมพีนะครับ อ่า ก็ มาแนะนำแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
ส่งรูปพระหลวงปู่โต๊ะที่ท่านจะขายเข้ามาให้ชมก่อนได้นะครับเข้าไปที่ไลน์นะครับ กดเครื่องหมายบวกครับ ค้นหาครับแล้วก็เข้ามาพิมพ์ ไอ ดี ไลน์นะครับให้พิมพ์คำว่า แอดก่อนนะครับ at P I T I และก็สามหนึ่งนะครับแล้วก็กดค้นหาครับโอเคครับหลวงปู่โต๊ะปีสามหนึ่งนะครับเพิ่มเพื่อนได้เลยครับอ่ากดแชทได้เลย